สวัสดีครับวันนี้มี เอฟ ยี่สิบแปด นะครับ นี่คือรูปโดยรวมนะครับ โดยรวมนะครับ ตัวนี้สีทำมาใหม่นะครับตำหนิจะมีแตกตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ แต่ไฟแรมออกนะครับ แล้วก็จะเป็นแตกตรงนี้นะครับ ชุดสีสวยครับ อะไหล่เบิกจะมีล้อยางจานครับ เบิกครับผม ชุดกุญแจเบิกนะครับ ซับเป็นซับเดิมนะครับ ซับเดิมไม่ได้ทำสีนะครับ ซับเดิม แล้วก็จะเป็นไม้ใหม่ครับ เบิกครับ แล้วก็ปั๊มบนเบิกครับผม ประมาณนี้ แล้วก็เป็นโช้คหลังเบิกครับใหม่ เป็นคาบูเดิมครับ ข้อเล็กเครื่องเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นท่อ วี แปด นะครับ ฝั่งนี้ท่อ วี แปด ครับ แล้วก็จะมีกล่อง ซี ดี ไอ อยู่นี่ตัวหนึ่งนะครับ ซี ดี ไอ กล่อง ซี ดี ไอ นะครับ ประมาณนี้ครับ รถ เอาสตาร์ทฟังเสียงนะครับผมประมาณนี้นะครับ นิ่งๆครับ เดิมๆครับ นิ่งๆ อ่า ครับผม เดี๋ยวผมจะบิดให้ดูนะครับผมประมาณนี้ครับผม อันนี้แต่ออกครับ แต่ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวออกนะครับ ครับผม ข้างหลังก็ออกครับ ข้างหลัง ข้างหลังก็ออก อ่า อันนี้ก็ไฟเลี้ยวนะครับ ออกครับ นี่ก็ออกนะครับ ประมาณนี้ครับ ราคาอยู่ที่ หมื่นสองพันห้าร้อย ไม่รวมส่งนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ